กำลังโชว์ฝีมือตำส้มตำ อันนี้ตำป่าป่ะครับ เป็นตำข้าวปุ้นเนาะ ตำข้าวปุ้นขนมจีนครับขนมจีนน้ำปลาร้า ถนนคนเดินนครพนมครับวันนี้ วันนี้มา มีทุกเย็นพุธเอ้ยศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับตอนเย็น มีส้มตำมีไข่ ลวก
พอไหม
ขนมจีนเออไข่ปิ้งเนาะลูกพูดผิด <laughs> มีไข่ปิ้งด้วย
พอไหมเนี่ย
ตอนนี้ก็ อืมที่นั่งที่นั่งเต็มอยู่ครับ
มีโต๊ะนั่งเลยจ้า
ถ้ามันพอดีแล้วก็ไม่ต้องค่ะ